สวัสดีค่ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟซีคุณครูแมวเหมียวเด้อค่ะ มื้อนี้เช้าวันพฤหัสบดีที่ 25 มกราคม 2567 นะคะ อากาศ โอ้ เย็นเย็นค่ะ หนาว <laughs> มื้อเช้านี่ควันออกปากเลยเด้ค่ะ <laughs> ก็ถือว่า โอ้ย หนาวหนาวหนาว ใส่เสื้อหนาแหน่จักหน่อยมื้อนี้เนาะค่ะ เพราะว่าสายๆ มากะมีเสื้อตัวหนึ่งไปเปลี่ยน เพราะว่ามันก็จะฮ้อนลงมานี่จักหน่อยเนาะค่ะ ตอนเช้าก็เอาอุ่นซะก่อน คันซั้นก็สิน้ำมูกไหล ก็เห็นบักหล้ามานะน้อยเนาะค่ะ เพิ่นขึ้นเครื่องบินครั้งแรก เพิ่นก็ตื่นเต้นนำเพิ่นเนาะค่ะ เด็กน้อยไปทัศนศึกษา คุณครูก็เคยนึกภาพตรงนั้นออกว่าเวลาเฮาพานักเรียนไปหั้นไปนี่เนาะ ความตื่นเต้นของนักเรียนเนาะ โอ้ย เจี๊ยแจ้ว จำนั่นจ้ะ โหวกเวกโวยวาย อันใดก็อยากเบิ่ง อันใดก็เห็นงวกไปงวกมานะคะ นั่งคอมอแคแมเคลียร์โทรศัพท์อยู่นะคะ คุณครูก็เห็นภาพน่ารัก ถ่ายคลิปนั้นถ่ายมุมนี้นะคะ นี่คือความตื่นเต้นของเด็กน้อยเนาะค่ะ ได้เฮ็ดหยังครั้งแรกคือเฮานี่ล่ะเนาะ อิหยังประสบการณ์ครั้งแรกใหม่ๆ ก็ตื่นเต้น เพราะว่าเฮาบ่เคยฮู้ บ่ทันเคยเห็น บัดหาเห็นแล้วไปก็สิสะดวกสบายขึ้น ดีใจนำบักหล้าอยู่ มีพ่อแม่เอฟซีฮักแพง ได้ขึ้นเครื่อง ได้ไปกรุงเทพฯ เดินทางแบบหยังเกาะ ผจญภัยไปนำกัน หลงหน้าหลงหลังก็เป็นเรื่องปกติเด้อ น้องลำดวนก็มันเคยอยู่ก็จริง แต่ว่าเวลามันผ่านไปนะ ความเปลี่ยนแปลงของพื้นที่เนี่ย โอ้ มันไปอย่างเร็ว คุณครูแมวเหมียวไปทุกครั้งก็ คันไปเส้นทางอื่นก็อยากหลงคือกันนะคะ เพราะว่าบ่ได้ใช้ชีวิตในกรุงเทพฯนะคะ <laughs> ก็ดีใจตื่นเต้นนำบักหล้า หิวข้าวหิวน้ำนั่งถ่ารถคอมอแคแมเคลียร์โทรศัพท์กันคนละมุมคนละแจ ครูไก่ก็ทำหน้าที่ได้ดีเนาะ เป็นผู้ใหญ่พาลูกเนาะ พาลูกๆ ไปท่องราตรี หากินข้าวกินน้ำก็เป็นภาพน่ารักเนาะค่ะ เฮาก็ต้องให้กำลังใจกันและกัน เพราะว่าหลายสิ่งหลายๆ อย่างต้องเกิดจากการเรียนรู้ เฮาเป็นเด็กน้อยเฮาก็เรียนรู้ด้วยตนเองก็อาจจะยาก ต้องมีผู้ใหญ่คอยบอกคอยสอน สิ่งดีๆ สิ่งที่มันควรจะเอาไปปฏิบัตินะ สิ่งที่ควรเรียนรู้ เฮาก็ต้องเรียนรู้ไปในแต่ละมื้อแต่ละมื้อ พ่อแม่เอฟซีก็ให้กำลังใจ เบิ่งบักหล้าตื่นเต้นเขิน เจ้าของก็ตื่นเต้นไปนำกันแม่นบ่ <laughs> แต่ละคนก็ได้ คุณครูแมวเหมียวก็เฝ้าให้กำลังใจทุกคนซุมื้อซุมื้อ พักผ่อนให้เพียงพอเนาะ เพราะว่าบ่สบาย น้องมานะก็บ่สบาย ไปหาหมอมาอยู่ กินยา คือตอนออกไปน่ะมันจะดีดาม่วนทุกคน บ่ว่าผู้ใด แต่เวลากลับเข้ามาห้อง มันก็สิเป็นเมื่อยๆ เพราะว่ายามันก็เบิดฤทธิ์เนาะ ก็ต้องกินยาใหม่ ก็ต่อสู้งาน มื้อนี้ก็สิทำการแสดงหรือจั่งใดก็ต้องเฮ็ดโตให้มันเข้มแข็ง เฮ็ดโตให้มีความแข็งแรง กินให้อิ่ม นอนให้พอนะคะ ถ้าเกิดมีโอกาสจั่งใดก็อยากให้พักผ่อนให้เพียงพอ เพราะว่าการแสดงเฮามันเบิดมื้อเบิดคืนเนาะ มันเกือบทั้งคืน เพื่อสิได้ไปอาบน้ำ เพื่อสิได้นอน โอ้ นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างชีวิตหมอลำเนาะ คุณครูก็บ่ได้เคยเป็นหมอลำจักเทื่อดอก แต่ว่าก็เบิ่งหมอลำ <laughs> เบิ่งแล้วก็หิวอยู่หิวนอน เฮาก็ได้นอนพักผ่อน บ่ได้เดินทางคือเพิ่น ก็ยังมีความสุข ป๊าด มันคือเมื่อยแท้เนาะ ก็ต้องให้กำลังใจกัน วิถีชีวิตของคนแต่ละคน เฮาบ่สามารถที่จะหยังก็เลือกเฮ็ดได้เนาะค่ะ บางอย่างก็ได้ แต่เฮาก็เลือกที่จะ บ่แม่นว่าเลือก คือเลือกเฮ็ดได้อยู่ แต่ว่าเลือกเฮ็ดในทางที่มันเหมาะสมกับเจ้าของ คุณครูก็เห็นทุกคนมันมีความสามารถพิเศษหลายๆ ก็อยากให้เพิ่นได้โชว์ แสดงความสามารถพิเศษนั้นออกมาเนาะค่ะ อย่างน้องหยังก็ฮักแพงนะคะ ศิลปินน้องใหม่มาก็ต้องให้กำลังใจเพิ่น เด็กน้อยคนหนึ่งที่มาตามหาฝันคือกันกับซุคน บ่ว่าจะเป็นน้องอุ๋งอิ๋ง น้องโซเฟีย น้องมานะ แล้วก็ศิลปินทุกๆคนทุกๆท่านที่เข้ามาอยู่ในวง ทุกคนก็ตามหาฝัน คาดหวังว่าเจ้าของต้องเป็นที่ฮักที่แพงของเอฟซี อันใดมันดีๆก็ต้องเฮ็ดให้ ให้กำลังใจซุมื้อซุมื้อ โอ้ย หนาว <laughs> หนาว พื้นที่อยู่ทางบ้านเป็นจั่งใดน้อนะคะ หนาวอยู่บ่คะ ทางสกลนี่หนาวเย็น คนเทิงภูเหมือนคุณย่านี่ โอ้ ต้องนอนตุ้มผ้า ลมพัดตึงๆล่ะเนาะค่ะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้หนองน้ำ ใกล้เขื่อนเนาะค่ะ ลมก็สิแฮง และพื้นที่เป็นพื้นที่สูง หนาวเย็นหมอก หมอกลง อันนี้ 7 โมงกว่าเด้ค่ะนี่ มื้อนี้ 7 โมงกว่า แต่ว่าครึ้มนะคะ ทางในเมืองนี่คือฝนตกแล้ว ครูก็เลยต้องเตรียมการ ปกติก็จะบ่ได้ใส่เสื้อหนาปานนี้นะคะ เพราะว่าสายๆมาก็จะฮ้อนเนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่น่าจะฮ้อน เพราะว่ามันเบิ่งท้องฟ้าแล้วนี่คือเป็นสีเทาๆ คล้ำๆ เข้มๆขึ้นมาจักหน่อย น่าจะมีฝนตกลงมา แต่ว่าตอนนี้เห็น เมื่อกี้เห็นหมู่ๆลงในเฟซนะคะ ก็บอกว่าฝนตกแล้วในตัวเมือง ก็ต้องเตรียมรับสถานการณ์ คันซั้นก็สิเป็นไข้เป็นไอ สิบ่ได้มีแฮงมาพบปะเอฟซี บ่ได้มีแฮงมาเบิ่ง ให้กำลังใจศิลปินเนาะค่ะ <laughs> พ่อๆแม่ๆก็ให้กำลังใจกันนะคะ เดินทางปลอดภัย มีความสุขในการทำงาน แล้วพ้อกันใหม่เนาะ มื้อนี้คุณครูก็มาให้กำลังใจ เบิ่งเว้าความตื่นเต้นของบักหล้ามานะ ความตื่นเต้นของพ่อๆแม่เอฟซีที่มีต่อกัน เอา แล้วพ้อกันใหม่เด้อ เดินทางปลอดภัย มีความสุขในการทำงาน สวัสดีค่ะ